ฟิลเตอร์กูหลุดไอคินจะใกล้เกินนะครับผมอ่ะวันนี้ มาช่วยขายกันแดด ไว้บนหัวก็ได้ กัดกันแดดกูแล้ว
หมดแล้ว KukkiK KukkiK KukkiK
เมื่อกี้นะเมื่อกี้มีคนที่รีวิวใช้จริงมาแล้ว test มาแล้ว1 เดือนนะครับดีมากก็ขอบคุณด้วยแล้วนะครับตอนนี้ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีกันแดดนะครับไปสั่งได้นะฮะตอนนี้โต้ใกล้จะแข็งแล้วเหมือนกันนะครับผม สงสัยอะไรลูก <laughs> ไม่ใช่ขนมไม่เอา นะฮะ ซื้อไปครับกันแดดของ Hiseas ครับดีมากเลยครับซื้อเลยสิโป๊กเกอร์ถ้าเป็นอย่างนี้จริงปะเนี่ยกันแดดดีจริงปะเนี่ยดีมากๆเลยใช่ไหมโป๊กเกอร์ดีมากๆเลยครับสรุปโป๊กเกอร์ไบโพล่าไอ้เหี้ยพูดสับไปสับมา นกหล่อมากนกตัวเป็นเพศเป็นน้องเป็นผู้หญิงนะฮะ โป๊กเกอร์ครับกันแดดนี่ดีไหม เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้เป็นเสียงกูไหม โป๊กเกอร์กันแดดนี้ดีไหมดีมากๆเลยครับโป๊กเกอร์เสียงแหบ ดีมากๆเลยครับ ใช่ไหมเราโป๊กเกอร์ เอาไปใช้กัน คาบ คาบแล้วอย่าปล่อย คาบ โป๊กเกอร์คาบ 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 ปล่อย เดี๋ยวละ แต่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  แต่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  แต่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 โป๊กเกอร์อย่าทิ้งกันแดด ทุกคนโป๊กเกอร์ทิ้งกันแดดไปหนึ่ง โอ้ยเอาเรื่องท่านี้ละโป๊กเกอร์กลับมาดีๆก่อนโป๊กเกอร์กลับมาดีๆก่อน กลับมาอยู่ตรงกลางกลับมาอยู่ตรงกลาง ไม่ใช่มือ ทำไมลูก <coughs> น้ำลายกูกระเด็นเลย มันมาเนี่ยปลาไม่อาบน้ำให้เลยใช่ไหม ฮะปลาไม่อาบน้ำให้เหรอ ตัวเหม็นเลย ช่วงนี้ปลาไม่ค่อยอาบน้ำให้ตัวเหม็น กันแดดหายสิกันแดดหายสิหายสิใช่ไหมโป๊กเกอร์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  จึ๊ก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  จึ๊ก จึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊ก งงดีงงดีจังหวะใหม่ไม่งงเลย จึ๊ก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  อ่ะ จึ๊กจึ๊กจึ๊กกูเพลินแล้วเนี่ย อ่ะ ก็ครับ อ่ะ นี่ก็มานี่ละ แล้วก็ขี้ใส่หัวเลยเอ้ย จริง ปกติมันจะกระทืบเท้าด้วยนะครับทุกคน น้องมึนหัวเลยค่ะมีกีตาร์มึนนะมีกีตาร์คนมึนเองนะครับปกติถามแกเป็นใครฉายแกเป็นใครจับฉันมาทำไม อุ๊ย อย่ากัดผมอย่ากัดผม โอเค อ่ะคงตัดไหนได้ไหม ปาช่วยด้วยปาไม่อยู่นะครับผมขอจีพี่โต้หน่อยชื่อเมธาสิทธิ์ _โตโต้นะ หัวพี่เบากลายเป็นรังนกแล้วจริง ทำไมครับ อะไรครับ อยากเล่นเหรอ อ่ะลงไปก่อนลงไปก่อน อ่ะลงโอเค ให้เล่นข้างหลังก่อนนะครับผม
มึงเริ่มประกาศผลแล้วหรือเปล่า
จริงเหรอแล้วมากันเหรอโอเคได้ กึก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  โป๊กเกอร์นั้น ไม่ได้ละเหนื่อยโป๊กเกอร์เหนื่อยนะครับ โป๊กเกอร์เหนื่อยแล้วนะครับผม